สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสมองสมบัติสมบูรณ์สมคนอยู่กับแม่นางตองอู จอกตองอูลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้อยู่ในกลุ่มเปิดนะคะ ยังไม่เข้ากลุ่มปิดนะคะ บรรยากาศณตอนนี้ค่ะ กำลังอ่ารายการแมวล่าพาเพลิน แล้วก็จะส่งเข้ากลุ่มปิดนะคะ ตอนนี้ยังไม่ส่งนะคะ ตอนนี้น้องๆก็กำลังแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่นะคะ วันนี้ต้องก็ขอขอบคุณพี่สาวนะคะ ทางสวิตเซอร์แลนด์นะคะ พี่อ้อยจากสวิตเซอร์แลนด์ ให้รางวัลน้ำใจนะคะ ครูปอหนึ่งพันบาทนะคะ แล้วก็ป่าอำนาจหนึ่งพันบาท แล้วก็น้องปังปอนนะคะ กับพ่อหนึ่งพันบาทนะคะแม่นางตองอูกะ จะ กำลังเดิน เดินมาเอาเงินนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลังเตรียมพร้อม เตรียมความพร้อมนะคะ อันนี้ด้านหลังเวทีนะคะ ขอขอบคุณพี่สาว ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่อ้อยด้วยนะคะ ของน้องบีมสองพันบาท ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับในสองพัน อยู่ในนี้อีกร้อยหนึ่ง แบ่งยี่สิบแม่ ขอบคุณพี่สาวจากทางแดนไกลนะคะ จากทางสวิตเซอร์แลนด์นะคะ น้องบีมสองพันบาท
ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับผมขอบคุณครับ
ไปกับพี่น้อง ครูปอสวัสดีค่ะ สวัสดีครูปอสวัสดีค่ะ มีพี่สาวจากทาง สวิตเซอร์แลนด์โอนเงินมาให้รางวัลน้ำใจครูปอหนึ่งพันบาทค่ะ เป็นรางวัลน้ำใจสู้ๆนะคะ ให้พรเพื่อนแน่
ให้ร่ำรวยๆเจ้าโชควันมามีสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่เด้อขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบกว่าปีได้แล้ว
สู้ๆนะคะครูสู้ๆค่ะ
เราอยากจะพูดได้เนาะ
เอาขึ้นได้มงไม้มาอีก สวยจังเลย สวยอยู่สวยอยู่นะ
เรามี ในกลุ่มเปิดดูเราปิดกลุ่มเปิดแล้วเราจะไปเปิดกลุ่มปิดอีกจะหน่อย
หรือไม่ได้เสียของบัตรนะครับคนละหนึ่งร้อยบาทต่อไป
ต่อไป
ป่าอำนาจหนึ่งพันบาทป่าอำนาจอยู่ใส่เนาะ
ผู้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 นะครับเพิ่งย้อนหลังอีกเด้เพิ่งย้อนหลังพี่น้องคุณไม่รู้
เดี๋ยวให้อาจารย์เปียกกับ น้องปังปอนก่อน
ขอขอพี่น้องหลายๆขอพี่น้องหลายๆเลยพี่น้องเออนะครับอีกประมาณจักแปด
มอบรางวัลน้ำใจให้อาจารย์เปียกกับน้องปังปอนหนึ่งพันบาทค่ะพี่สาวเพิ่นส่งมาให้พี่สาวจากสวิตเซอร์แลนด์ เพิ่นให้รางวัลน้ำใจน้องปังปอน
จังไว้ว่าใครได้ว่าน้องมูได้ว่าหนามือ
สาวนาฮากับอาจารย์เปียกขอบคุณค่ะ
นั่งซื่อๆว่ามาเด้อเนี่ยบ่นั่งมันมูจังเสียข่อยมากกว่าจะว่านั่งโมอยู่ ข่อยย่างข่อยได้แต่งตัวเป็นนิดเด้อกันเนาะ
เหลือของป่าอำนาจหนึ่งพันบาทนะคะ ป่าอำนาจเป็นไอเอ่ย ป่าอำนาจมาไปอะป่าอำนาจมาไป มาหรอบ่
ตามแบ่งเบิ่ง
ป่าอำนาจมาไป ฮะ
ขี่รถไปไหนบ่ ไม่เอาตัว
ตามหาป่าอำนาจนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป่า ถ้วยที่เท่าใดแล้วเนี่ย
ถ้วยแรกครับ
แล้วก็พี่น้องเดี๋ยวหาป่าอำนาจก่อนเนาะ ขอบคุณพี่สาวนะคะจากแดนไกลขอขอบคุณอ่าพี่อ้อยจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจเด้อค่ะเด้อขอให้รวยๆเฮงๆปังๆขอให้มีโชคมีลาภทำสิ่งไหนก็ขอให้สมดังมุ่งมั่นปรารถนาร่ำร่ำรวยๆคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง เป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะคะรวยๆนะคะ น้องจีน พระเอก ต้น เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานในเด้อพี่น้องเด้อซื้อบัตรซื้อตั๋วกัน ราคาวันนี้หนึ่งร้อยบาทเองราคาไม่แพงนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มเข้ากลุ่มปิดนะคะบัดนี้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วในกลุ่มเปิด ต่อไปจะเป็นการเข้ากลุ่มปิดจ้า แต่ละคนก็แต่งหน้า เตรียมพร้อม สอนมงกับสูตรแม่ติ๋มเนาะ
ฮะ แม่นสุดบ่ยะบ่ล่ะ ได้หยิบเขาคือได้ยะออก
สอนหุ่นเนาะ สอนหุ่นแม่ติ๋มซะเป็นหุ่นดีให้
ได้ตัดอันนี้ออก
บัดนั้นว่าสิเอาเครื่องประดับมาให้บ่เห็นจักอัน
บ่ทันได้หาอยู่
ลายลาย
บ่ทันได้เห็นกันบ่ทันได้หา อันนี้ก็คือจะเป็นไหมพรมนะคะ อันนี้ตองอูตองอูว่าหันตีลังกา
ตีลังกายืดเส้นยืดสายซื้อแม่บอกฮะ <laughs> เป็นแค่น้ำจิ้มด้วยนี่แม่ น้ำจิ้มตีลังกาซื้อๆเองน้อยไม่ฮอดสะพานโค้ง สะพานโค้งแล้วก็ตีลังกาแล้วก็ยิ้มนาติกหมุนลงมา
ภาษากับมูลแม่นบ่
<laughs> บอก ตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมนะคะเข้ากลุ่มปิดแม่ติ๋ม ระวังรีบออกนะสาวๆ ครับพี่น้องอาปามาแล้วปามนาดสวัสดีค่ะป๋ามีพี่สาวฝากเงินรางวัลน้ำใจมาให้หนึ่งพันบาทค่ะ ให้ป๋า จะ พี่พี่อ้อยจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ จ้า สู้ๆนะคะป๋าสู้ๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็คือรางวัลน้ำใจนะคะจากพี่อ้อยสวิตเซอร์แลนด์นะคะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะคะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่สาวเด้อขอให้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าพันทวีกินยาให้จบปบยาให้ขาดขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ